มาเราอยากให้คนไทยมีความสุขนะพี่นะ
อืม
เสิร์ฟมาเรื่อย ๆ เลยนะครับ เรื่องใหม่ซีรีส์ใหม่เปิดมาเลยแกะกล่องแล้วครับ บริษัท Idol Factory จำกัดนะครับ โดยคุณคเชนสดโพฮะประธานกรรมการบริษัท จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นะครับ
อืม
ซึ่งนี่แหละฮะ หวานใจผู้ใหญ่จอม My SweetHeart Jom ครับ ซึ่งเป็นผลงานผลิตล่าสุดของบริษัทนะฮะที่ลานเนี่ยแถลงข่าวเลยนะ ที่ Central World เลยนะฮะ ภายในงานได้รับเกียรติจากดรวิชนีศรีสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสื่อโทรทัศน์ บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และคุณทรงศักดิ์มงคลทองครับ ผู้กำกับเข้าร่วมงานแถลงข่าวด้วยนะ มาพร้อมกับทัพนักแสดงครับสองนักแสดงนำนะฮะอย่างเซนต์สุประพงษ์แล้วก็ภูมิณัฐภาสและนักแสดงอีกครับข้างเลยทีเดียว มีบรรยากาศครับวันนั้นโอ้โหมีกลองยาวสีสันครึกครื้นมากเลยพี่
เอาอะไรยังไงเชิญค่ะ
เชิญครับ
ก็คุณเชนมาเล่าเราก็บอกเออน่าสนใจเนาะ ด้วยโปรเจกต์ของเขาหลายๆโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราเชื่อมั่นช่องเราเป็นช่องวาไรตี้ที่มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้น ส่วนของซีรีส์เรื่องนี้น่าจะมาเติมเต็มให้ Workpoint อะสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนมากๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คนดูเนี่ยจะมีความสุขกับช่องของ Workpoint
เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นะฮะ แต่เราคงจะเรียกว่าโรแมนซีรีส์คอมเมดี้โรแมนติก <laughs> ดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรใหม่ๆ ครับผมสำหรับซีรีส์
ครับ
BL ครับที่เราจะได้ดูกันแบบขำท้องแข็งแน่นอนฮะ
ถูกต้อง
ต้องขอขอบคุณทางสถานีมากๆเลยครับที่
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ให้เวลาที่ดีมากๆเลยอะครับ ว่าเอ้ยด้วยทางสถานีครับมีรายการวาไรตี้ที่หลากหลายอะฮะที่จะช่วยสามารถโปรโมทแล้วก็ผลักดันซีรีส์ของเราแล้วก็ทีมนักแสดงน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยฮะให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณทางสถานี
หวานใจผู้ใหญ่จอม My SweetHeart Jom ได้ทุกคืนวันศุกร์ 3 ทุ่มครึ่งช่อง Workpoint ของเราตอนแรก 16 พฤษภาคมนี
อันนี้ก็คือมาแล้วฮะกำลังจะรอแล้วนะ
้
16 พฤษภานะ
จ้า